ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงดนสยามสี่ทิศ
มาคุณผู้ชมครับช่วงนี้มาบอกบุญกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้ไปกันที่จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ครับที่สำนักสงฆ์กำลังอาคารปฏิบัติธรรมกำลังสร้างอาคารปฏิบัติธรรมให้กับพระพระและก็สามเณรนะครับรวมไปถึงผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยสามารถมาใช้กันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่า
ค่ะ
ในช่วงที่กำลังก่อสร้างเนี่ยคือกำลังขาดอุปกรณ์อยู่หลายอย่างเหมือนกั่นนะครับ
ใช
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาร่วมทำบุญกันแล้วกันนะครับที่นี่คือสำนักสงฆ์วังหินนะครับอยู่ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต่อสายตรงไปสอบถามรายละเอียดข้อมูลนะครับจากพระมหาชัยฟ้าธัญกุโล
ค่ะ
ท่านจะมาบอกบุญกับคุณผู้ชมในเรื่องนี้ครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับกราบนมัสการท่านเลยแล้วกันครับ
กราบนมัสการค่ะ
อ่าอ่ะขอเจริญพรจ้า
ค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ถามถึงวัตถุประสงค์ของทางสำนักสงฆ์วังหินนะคะ ที่กำลังสร้างอาคารปฏิบัติธรรมอยู่นี่เพื่ออะไรบ้างคะ
อ๋อเจริญพรจริงๆก็ของที่ทำทรงหัวหินนี่จะมีการบวชเณรภาคฤดูร้อนแล้วก็ภาคปิดเทอมของตุลาแล้วก็จะจัดให้ญาติโยมที่อยู่กรุงเทพหรือในจังหวัดปราจีนได้มาปฏิบัติธรรมกันจ้ะ
ค่ะ
อื
นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มสร้างอยู่ใช่ไหมคะ
ม
ใช่จ้ะ
ถ้าแล้วเสร็จแล้วจะสามารถจุคนได้ประมาณกี่คนคะ
น่าจะสักประมาณสามสิบคนได้จ้ะ
อ
เป็นอาคารสอง
อืม
ืม
ชั้น
ค่ะ
ครับ
แล้วเพียงพอไหมคะ
ย่อมๆเนาะ
ปกตินี่คนเข้ามาปฏิบัติธรรมกันเยอะไหมคะ
เออเพิ่งจะเริ่มเลยเพราะว่าอาคารนี่เป็นอาคารหลังแรกของการปฏิบัติธรรมของที่จะ
โอ
ครับ
เป็นที่พักของญาติโยมจ้ะ
้ ค่ะ
อื มนะฮะอย่างนี้ใช้ใช้งบประมาณเยอะไหมครับในการสร้าง
ก็น่าจะอยู่ที่ล้านเศษได้
ล้านเศษๆนะครับอื
อืม
ม
แล้วตอนนี้สิ่งที่ทางสำนักสงฆ์ต้องการมีอะไรบ้างคะ
จริงจริงๆทั้งตัวอาคารต่างๆก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะทีนี้จะมีพวกอุปกรณ์เอ่อช่วงชุดนอนของ
ค่ะ อ๋อ
จะสามารถจะใช้ได้ของเป็นคือจะเปลี่ยนปลอกอะจ้ะ
ครับ
สามารถใช้ได้ของพระหรือว่าของเณรหรือว่าของญาติโยมก็จะสีแยกสีกัน
ค่ะ อ๋อ
อืม
อืมและในในส่วนนี้นี่ต้องต้องต้องใช้งบในการจัดซื้อสักเท่าไหร่ครับท่านครับ
จริงๆก็ไม่สูงมากนะถ้าเตรียมไว้ประมาณสักห้าสิบชุดเพราะบางทีอาจจะมีเณรเณรพระเณรประมาณสักห้าสิบในช่วงอบรมแล้วก็ญาติโยมน่าจะมากันสักยี่สิบสามสิบคนได้
ครับ
ค่ะ
อืมก็ไม่สูงมากหรอกครับเนาะซื้อ
อืม
แต่ชุดชุดหนึ่งก็ประมาณประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทได้มั้งครับ
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่า
เจริญพร
รับบริจาค เขาเรียกว่ารับเป็น เอ่อ ในส่วนของเงินจะง่ายกว่าใช่ไหมคะ
อ๋อนี่แล้วแต่ญาติโยมสะดวกจริงๆก็อยากเน้นเชิญชวนให้มาปฏิบัติธรรมกัน
อื ม
อืม
ส่วนการทำบุญนั้นก็เอาเรื่องอยู่ส่วนศรัทธาของญาติโยมจ้ะ
ค่
ครับ
แต่แจ้งข่าวเฉยๆให้อยากให้มาปฏิบัติธรรมกันมั้งจ้ะ
ะ
อืมนะฮะเอาเป็นว่าช่วยเหลือกันก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวท่านใดสะดวกก็ไปปฏิบัติธรรมกันแล้วกันนะครับในส่วนของช่องทางนี่ทางรายการเรามีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะช่วยทางสำนักสงฆ์นี่ประชาสัมพันธ์ให้แล้วกันนะครับแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้ให้ท่านเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วกันนะฮะมา
เจริญพร
ค่ะ
ร่วมบุญรวมไปถึงมาปฏิบัติธรรมกันนะครับที่
อ๋อ สำนักสงฆ์วังหินจ้ะ
สำนักสงฆ์วังหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกคนที่มีจิตกุศลศรัทธาในพุทธศาสนา ก็มันเป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกันในการที่จะสร้างที่รองรับให้กับญาติโยมมาปฏิบัติก็ต้องใช้ ปัจจัยนะ แต่ก็ไม่ได้มุ่งเน้นตรงนั้น ก็อยากจะให้ญาติโยมที่มีกำลังก็ช่วยสามารถช่วยเหลือได้ก็อยากให้ช่วยกันนิดนึงแล้วก็มีเวลาก็จัดสรรอยากให้ได้มีโอกาสมาอยู่กับธรรมชาติแล้วก็ได้มาปฏิบัติธรรมกันขอเจริญพร
ค่ะ
ครับอืมนะฮะอ่ะมาดูในส่วนของช่องทางกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่า ค่ะ
ในการจะร่วมนะฮะสมทบทุนแล้วกันนะครับในการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆชุดผ้าปูอะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถร่วมบุญได้ครับที่ธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีพระมหาชัยฟ้าธัญกุโลนะครับเลขที่บัญชี
เจริญพร
ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า นะครับอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีพระมหาชัยฟ้าธัญกุโลเลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า นะครับหรืออยากจะติดต่อสอบถามนะครับพระมหาชัยฟ้าก็โทรศัพท์ไปได้ครับที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม เก้า สอง สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปดสาม
ค่ะ
ศูนย์ หก สาม เก้า สอง สาม ศูนย์ อันนี้อันนี้ถูกต้องนะครับท่านครับ
ใช่จ้ะเจริญพรจ้ะ
ค่ะ สามารถร่วมบุญได้จนถึงวันไหนคะหลวงพ่อคะ
ก็น่าจะถึงสิ้นเดือนนี้เลยจ้ะ
อ่า จนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ
อืม ครับ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับ แฟนรายการของเราได้รับรู้กันเอาไว้
อ่าที่ได้รับชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับยังไงก็มาร่วมบุญกันละกันนะครับงั้นวันนี้ครับรายการของเราก็นะฮะก็ขอขอบพระคุณแล้วก็นมัสการลาอ่าหลวงพ่อด้วยเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าก็เสียสละเวลามาพอสมควรแล้วนะครับนมัสการลาครับ
นะคะ อืม ค่ะ
จ้าขอเจริญพรจ้าให้มีความ
กราบนมัสการลาค่ะ
ครับ
สุขความเจริญจ้าเจริญพร
สาธุครับ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมก็สามารถร่วมบุญกันได้เลยนะคะ
นะ อืม
คนละนิดคนละหน่อยค่ะ
ใช่ครับอ่ะย้ำกันอีกทีแล้วกันย้ำเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับธนาคารกสิกรไทยนะครับอา
อืม ชื่อ่บัญชีพระมหาชัยฟ้าธัญกุโลนะคะเลขที่บัญชีค่ะ
อ่า ครับ
ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า นะคะ หรือโทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม เก้า สอง สาม ศูนย์ ค่ะ
ครับผมครบถ้วนถูกต้องนะครับข้อมูลนี้นะฮะก็นิดๆหน่อยๆนะฮะไม่ได้เป็นงบประมาณที่เยอะมาก
อ่า
แล้วก็ท่านใดที่อยากจะลองไปปฏิบัติธรรมดูอยู่ในธรรมชาตินะฮะความสงบบางทีมันสำคัญกับร่างกายมนุษย์นะ
อืม อืม ใช่จริง
เวลาทำงานหนักมากๆบางทีมันล้า
ๆ อืม
ไปเจอความสงบจริงๆเราจะรู้สึกผ่อนคลายแบบแบบบอกไม่ถูกผมอธิบายไม่ได้แต่ผมก็เป็นเหมือนกัน
จริง อ่ะเราไปลองดูนะคะ
อืม ใช่ครับผม
อ่ะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงกันบ้าง มีผลงานจากพี่เพชรสหรัฐ featuring กับเนยนะคะ กับเพลงแสลงใจ
อืมต่อเลย
ต่อเลยผู้บ่าวไทยบ้านนะคะคำสายฟูตนข้างถนน และอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะหนีจนมาทนเจ็บจากสี่ผู้บ่าวหาวดงดงค่ะ
ครับผมเจอกันช่วงหน้าครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ